หุยทำไมมันตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้ยังเล็กนะปกติใหญ่กว่านี้นะ
ไอ้หนอนผีเสื้อใช่ไหม หนอนผีเสื้อนะเนี่ย ว้า เออ มันจะไปไหน เธอจะขึ้นต้นดอก อะไรเนี่ยโอ้ยดอกลาตี ทุกคน
ปีนขึ้นไปอีก
อ๋อ กำลังจะปีนขึ้น แสดงว่าต้นเนี้ยมันใบเนี้ยมันอร่อยนะเนี่ยมันชอบเนี่ยอยู่นี่อีกตัวหนึ่ง
ชอบกินแน่นอนเยอะมาก
เออ แหม อร่อยใช่นะเธอ ห้อยตองแต่งเลยค่ะ จ้ะขี่ดาวได้ น่ามีกระดูกกระดิ่งด้วย